สูตรนี้ไม่ได้จำเจียวนะครับสูตรนี้แบบ สูตรสำเร็จ
ย่างเสือบ่ครับ
เสือห้องไห้ครับ
เสือฮ้องไห้
ว้าว
บ่จ้ำแจ่วซั้น
สูตรบ่จำเจียวครับเอาแบบคนห้องไห้ไปน้ำ
เผ็ดแม่นบ่เนี่ย
ส่งเครื่องไว้ตัวครับไม่ต้องเฮ็ดเจียว
อืม
นี่เป็นนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วพร้อมพริกข้าวคั่วพริกผงไปในตัวเลย ต้องไปย่างไฟอ่อนๆนะครับไม่ใช่ย่างไฟแห้งที่ใหม่ความสุข บางเดียดครับน้ำปลา
เดี๋ยว
อ๋อเทียมครับ กระเทียมครับเขาตบเอาเขามีสากตำ เพื่อความหอมครับกระเทียม
อิหยังสีเหลืองๆน่ะ
อันไหนครับ
เนี่ย สี
สีเหลืองครับ
สีเขียวๆอ่อนน่ะ
มาเพียครับ
มาเพีย
เครื่องปรุง ที่บ่เสียรสชาติของเนื้อครับ นี่ไฟเขาดังไว้แล้วครับ กำลังหุง ขณะนี้เขามาเข้าเวรโรงเรียนนะครับเขาบ่ได้มีหยังมากมาย มีหยังใส่มันลงไปเพื่อความหอมครับ นี่ก็ตบแล้วอย่ามาใส่ด้วย ใส่ขยะกันครับทางมือบ่สะอาดอย่ามาหยำเด้อ มือต้องล้างให้สะอาดด้วยครับ เพื่อความ โรคภัยกำลังหลายเดี๋ยวนี้ต้องสะอาดไว้ก่อนอนามัย
โควิดนี่บ่ย้านย้านแต่โคดิบ <laughs> เดี๋ยวนี้
โคดิบแห้งแซ่บครับโคดิบ แห้งโคสำเนียงนี่แห้งคัก <laughs> โอ้นี่ได้การแล้วครับนี่ เหลือแต่ไปย่างนะครับเด้อบัดนี้เด้อ
ซิมบ่ต้องซิมแตะๆว่ะ
โอ้แซ่บครับแซ่บนัว ขาดผงนัวไปหน่อยนึง ย่างซอยเลยครับบัดนี้ บ่ต้องไปเฮ็ดแจ่วสูตรนี้
ซอยกินเลย
ซอยกินเลยครับพริกผงข้าวคั่วพร้อม ต้องย่างไฟอ่อนนะครับ อย่าไปย่างไฟแห้งเดี๋ยวเครื่องปรุงมันสิไหม้
อืม
มันสิบ่สุกพร้อมเนื้อ เฮ็ดแบบนี้ต้องย่างใจเย็น โอเคครับไปล้างมือได้บัดนี้
ย่างเสือครับแบบบ่ต้องจิ้มแจ่ว โอ้โหกำลังเหลืองพี่น้องครับ ย่าง เสือแบบไม่ต้องจิ้มครับ ใส่เครื่องไปเลยครับต้องย่างไฟอ่อนๆนะครับ เสือไร้น้ำจิ้มสันว่า อันนี้ขออนุญาตขออนุญาตหยิบด้วยครับเด้อ โอ้โหดูครับ รออีกพักหนึ่งนะครับเด้อ ดีมา ถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับมีเดียมแรครับ
อันนี้สูตรมีเดียมครับ
นี่สุกแล้ว สุกทั้งนอก หอมนุ่มทั้งใน ก็ต้องจิ้มเจียวว่าซั่นว่า
สูตรมีเดียมครับอันนี้ เสือมีเดียม
นะครับ อาจารย์มือกลองมาเฮ็ดให้กิน โดยเฉพาะนะครับเนี่ย มือกลองทีมงาน
ตัวน้ำชีครับ
พิณเพชรลำชีต้นลำชีของเฮานะครับเนาะจังได๋ก็ฝากติดตามด้วยครับเด้อช่วงนี้ โควิด ยังมีอยู่งานเฮาออกบ่ได้ครับต้องไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคนละอย่างกันนะครับคันเมื่อใดที่พร้อมแสดงก็มาเลยเครื่องข้างครับพี่น้องครับสายถนนสายวัฒนธรรมนำกันครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งครับ เสือเสือ
มีเดียม
เสือยังก็
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้แบบ
แต่คนร้องจวด
โอ้ เป็นจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ เที่ยแรกครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้แบบบ่ต้อง จิ้มน้ำจิ้มครับ